เมื่อยามเกิดเกิดคนเดียวเที่ยวจนทั่ว แล้วใหญ่กลัวเมื่อวันลับกลับเงียบเหงา อยากมีเพื่อนเดินไปด้วยช่วยบรรเทา สุดท้ายเราก็ต้องจากพรากคนเดียว มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนมองค้นหา มองเห็นความเสมอกันมีปัญญา มองเห็นว่าล้วนมีพิษอนิจจัง กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ต่อหน้าคนอวดดีให้แกล้งโง่ และเรื่องนี้นั้นก็ต้องขอย้อนกลับไปในประเทศจีนสมัยก่อน ก็ได้มีแม่ทัพอยู่คนหนึ่ง ซึ่งถ้าพูดเรื่องฝีมือในการรบนี้ ก็ยากที่จะหาผู้ใดมาทัดเทียมได้ ทั้งยังได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการเล่นหมากล้อม ก็ถือได้ว่าเก่งจนหาตัวจับยากคนหนึ่ง เพราะไม่ค่อยจะมีใครที่จะสามารถเล่นชนะแม่ทัพคนนี้ได้ และก็มีอยู่วันหนึ่งที่แม่ทัพจะต้องเดินทางไปออกรบ ก็ได้ผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พร้อมกับเห็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ที่มีป้ายติดไว้ที่หน้าบ้านว่า เล่นหมากล้อมอันดับหนึ่งของประเทศ และเมื่อแม่ทัพได้เห็นป้ายนั้น ก็ได้เกิดความฉงนใจ ก็จึงยังไม่ปักใจเชื่อ แม่ทัพก็ได้เดินตรงเข้าไปในบ้าน พร้อมกับท้าประลอง กับผู้ที่อวดอ้างตนว่า คือคนที่เล่นหมากล้อมเก่งที่สุดในประเทศ ผลที่ปรากฏออกมานั้น ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน ก็ได้แพ้ติดต่อกันถึง3กระดานรวด ก็จึงทำให้ผู้เป็นแม่ทัพได้เกิดความลำพอง และก็หัวเราะขึ้นอย่างพอใจ แล้วก็ได้บอกไปว่า ข้าชนะแกแล้ว ทีนี้แกก็เอาป้ายลงได้แล้ว แล้วแม่ทัพก็ได้ออกรบด้วยความดีใจ และในไม่นานนัก แม่ทัพนี้ก็ได้รบชนะกลับมา เมื่อได้ผ่านมาทางเดิมถึงที่เดิม ก็ยังคงเห็นป้ายแขวนอยู่ที่บ้านหลังเดิม แม่ทัพก็จึงได้ตรงเข้าไปหาเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านก็จึงได้ท้าดวลกับแม่ทัพอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ผลที่ปรากฏออกมา ครั้งนี้แม่ทัพเป็นผู้พ่ายแพ้3กระดานรวด ผู้เป็นแม่ทัพนี้ก็ได้เกิดความประหลาดใจเป็นอย่างมาก ก็จึงได้ถามกับเจ้าของบ้านว่า เพราะอะไรกัน เหตุใดจึงได้เป็นเช่นนี้ และเจ้าของบ้านก็ได้ตอบไปว่า ในครั้งก่อนนั้นใต้เท้าก็มีภารกิจที่จะออกรบ ข้าน้อยจะไปทำการลบเหลี่ยมทำให้ท่านหมดขวัญกำลังใจไม่ได้ แต่ทว่าในครั้งนี้ใต้เท้าก็ได้ชนะกลับมา ตัวข้าน้อยก็จึงไม่มีความจำเป็นใดที่จะต้องออมมือกับท่าน ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้นั้นหากว่าเราได้พิจารณากันให้ดีแล้ว ข้อคิดที่ได้นี้ ก็คือว่าคนที่มีความสามารถ คนที่เก่งจริงในโลกนี้ ก็คือคนที่แม้เขาจะชนะได้ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องชนะ เขาจะมีใจที่กว้างพอที่จะรู้จักการให้ และในเรื่องของการใช้ชีวิตก็เช่นเดียวกันครับ ถึงแม้ว่าในบางครั้งนั้นเราจะรู้ หากว่าพิจารณาแล้วไม่เห็นความจำเป็นก็ไม่ต้องพูด ในบางครั้งที่ไม่พูดนั้นก็ใช่ว่าจะไม่รู้ ก็เพราะว่าในบางครั้งในชีวิตของเรานี้ หากว่าเราได้พูดในสิ่งที่เรารู้ แต่ถ้าว่าเป็นเรื่องที่เจ้าของเรื่องเขาไม่อยากจะให้รู้ หรือไม่คิดว่าคนอื่นจะรู้ และจากที่ว่าเราจะได้มิตร ก็อาจจะได้ศัตรูเข้ามาแทน ก็เพราะว่าโดยปกติทั่วไปของมนุษย์เราโดยมากนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใคร ก็มักที่จะบอกว่าตนรับความจริงได้ ต้องการให้ได้พูดความจริง แต่เมื่อพอเราได้พูดออกไปแล้ว ก็ใช่ว่าทุกคนที่จะสามารถรับความจริงนั้นได้ อาจที่จะมาโกรธเราอีกต่างหาก ที่เราดันมารู้ความจริงในสิ่งที่เขาไม่อยากจะให้รู้ เขาก็แค่ต้องการที่จะรู้ว่าเรารู้มากเท่าไหน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราพูดออกไปแล้ว เขาจะสามารถรับความจริงนั้นได้ และก็เป็นเรื่องที่ปกติธรรมดา ที่เมื่อว่าเรารู้เยอะ รู้มากกว่าที่เขาคาดเอาไว้ เขาก็ย่อมโกรธเรา ก็เพราะว่าเรารู้ทันเขานั่นเองครับ โอกาสต่อจากนี้นั้น ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกสักหัวข้อหนึ่งนะครับ กับหัวข้อเรื่อง คนเราเมื่อสิ้นวาสนา ก็จำจะต้องจากกันไป ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า คนเรานี้ต่อให้จะรักกันมากเพียงใด เมื่อได้บทบุญวาสนาต่อกันแล้ว สุดท้ายก็จำจะต้องจากกันไปอยู่ดีครับ ก็เมื่อในช่วงชีวิตหนึ่งของคนเรานี้ ก็อาจจะได้เจอกับคนที่รัก หรืออาจจะเป็นคนที่ดีกับเราแทบทุกอย่าง แต่ก็มีในเรื่องของบุญวาสนาที่เราไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน และเมื่อต้องได้หมดบุญวาสนาต่อกันแล้วนั้น สุดท้ายเราก็จะต้องเดินออกจากกันไปอยู่ดีครับ วันนี้ผมก็จึงขอมาเสนอเรื่องที่อาจจะเตือนใจใครหลายๆท่าน ที่ในตอนนี้ท่านก็ยังมีรักที่ดี ได้อยู่กับคนที่ดี ก็ขอให้ได้พากันหมั่นสร้างบุญกุศลร่วมกันให้มากๆนะครับ ก็เพราะว่าในบางทีนั้น ความรักมันก็เหมือนการชดใช้กรรมร่วมกันอย่างหนึ่ง และก็ไม่ใช่ว่าความรักนั้นมันจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป บางคู่แรกๆก็รักกันดี แต่เมื่อพอได้มีปัญหาต่อกัน ก็กลายเป็นไม่ถูกชะตากันซะอย่างนั้น แบบนี้ก็มีให้เห็นอยู่มากครับ ก็กลายเป็นคู่แค้น คู่อาฆาตกันไปซะอย่างนั้น ทั้งๆที่เป็นคนที่เคยรักกัน และเหตุที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะเมื่อถึงเวลา ในบางครั้งคนเราก็จะต้องแยกจากกันอยู่ดีครับ และต่อให้จะมีความรู้สึกที่ไม่อยากจากมากสักเพียงใด แต่ถ้าความรู้สึกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว ทุกอย่างมันก็มีแต่ทางตัน ไปไหนต่อไม่ได้ ก็จะต้องยอมรับมันอยู่ดีครับ ก็ขอให้ได้คิดเสียว่า เวลาที่ได้เลิกราจากกันไปนั้น มันก็เหมือนเป็นการหมดเวรหมดกรรมต่อกันอีกแบบหนึ่ง จะได้ไม่ต้องมาผูกพันกันต่อ หรือต้องมามีอะไรติดค้างกันอีกต่อไปครับ และในบางคู่นั้น ในช่วงที่ยังรักกัน ก็มักที่จะต้องมีปัญหาอยู่เสมอ แทนที่จะมีความสุข แต่ก็กลับมีเรื่องที่มีแต่ความทุกข์ ก็เรียกได้ว่าเป็นความรักที่มีแต่กรรมร่วมกัน ก็คือเป็นกรรมที่มีอกุศลกรรมที่ได้สร้างร่วมกันมา เพราะฉะนั้นแล้ว หากว่าคนเราได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน สุดท้ายแล้วยังไงมันก็จะต้องเลิกรากันไปอยู่ดีครับ และก็อาจจะเป็นเพราะว่าบางอย่างที่ได้มาเป็นส่วนเสริม ก็เช่นความไม่เข้าใจกัน การนอกใจ หรือการทะเลาะหรือเข้ากันไม่ได้ ซึ่งทว่าส่วนใหญ่นั้นมันก็มักจะเป็นสาเหตุให้คู่รักหลายๆคู่จะต้องเลิกกันไป และสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไปตามทางใครทางมัน ซึ่งก็เหมือนกับการจบสิ้นเวรกรรมที่ได้มีต่อกันในชาตินี้ครับ และที่คนเราได้พบกันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญครับ แต่ก็ล้วนเป็นเพราะบุญกรรมที่เราได้เคยทำร่วมกันมาทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นกรรมที่เราได้เคยทำมาแต่ชาติก่อน ทั้งกรรมที่ได้ทำในชาตินี้ ก็ล้วนแล้วแต่มีส่วนเสริม และก็เป็นเหตุต่อกันทั้งสิ้นครับ แต่ก็มีเหตุที่ทำให้คนเราต้องพรากจากกัน ก็ย่อมเป็นเรื่องที่ธรรมดาทั้งสิ้นครับ ผมก็จึงขอมาพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่อาจจะช่วยเตือนสติใครหลายต่อหลายท่านได้ ในเรื่องที่ว่าหากคนเรานี้เมื่อได้สิ้นวาสนาต่อกันแล้ว ก็จำที่จะต้องจากกันไปอยู่ดีครับ และเรื่องก็มีอยู่ว่า ได้มีชายหญิงอยู่คู่หนึ่ง เขาทั้งสองคนก็ได้รักกันมาก คบหากันมาได้เกือบ3 ปีแล้ว ทั้งคู่ก็จึงได้ตกลงปลงใจที่จะแต่งงานกัน และเมื่อได้กำหนดวันแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝ่ายชายเองก็ได้รอคอยวันที่จะได้แต่งงานกับหญิงคนรัก แต่ทว่าเมื่อในเวลาต่อมาไม่นานนัก ฝ่ายชายก็ได้รู้ข่าวว่าคู่รักของตนได้แต่งงานกับคนอื่นไปอย่างกระทันหัน และตัวของฝ่ายหญิงที่เป็นคนรักของเขานั้น ก็ได้เต็มใจแต่งงานด้วยตนเอง ไม่ได้ถูกบังคับขู่เข็ญแต่อย่างใด เมื่อได้ทราบข่าวเช่นนั้น เขาก็ทั้งงง ทั้งรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ก็เอาแต่ร้องไห้ ไม่กินไม่นอน ในเวลาต่อมา เขาก็จึงต้องล้มป่วยเพราะตรอมใจเป็นในที่สุด เวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ฝ่ายชายก็ได้อาการทรุดลงเรื่อยๆ ไม่ว่าจะไปหาหมอคนใด ก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้น ต่อมาในวันหนึ่ง ได้มีหลวงตาผู้ชรารูปหนึ่ง ได้เดินบิณฑบาตผ่านบ้านของชายคนนั้น และเมื่อได้มาถึงหน้าบ้านของชายคนนั้น หลวงตาก็ได้หยุดเดิน แล้วก็มองเข้าไปในบ้าน จากนั้นก็จึงเคาะประตู และก็มีเด็กรับใช้คนหนึ่งได้เดินออกมาเปิดประตู พบว่าเป็นพระก็จึงได้พูดไปว่า บ้านนี้ไม่ทำบุญ นิมนต์ทางข้างหน้าเถิดขอรับ หลวงตานั้นก็ได้ยิ้มขึ้นอย่างมีเมตตา และก็ได้พูดไปว่า อาตมาไม่ได้มาบิณฑบาตหรอก ในบ้านนี้มีคนป่วยใช่ไหม อาตมาพอที่จะมีความรู้ทางการแพทย์นิดหน่อย ก็อาจจะพอช่วยได้นะ เมื่อเด็กรับใช้ได้ฟังดังนั้น ก็นิ่งอึ้งไปสักพัก แต่ก็ได้บอกว่า เดี๋ยวตนจะต้องไปบอกเจ้านายก่อน จากนั้นเด็กรับใช้ก็เร่งเดินเข้าบ้านไปถามกับเจ้านาย ผู้เป็นเจ้านายก็ได้ตอบอย่างตัดรำคาญไปว่า ถ้าอยากเข้ามาก็ให้เข้ามา เด็กรับใช้ก็จึงได้นำทางหลวงตาเข้าไปในบ้าน และเมื่อหลวงตาได้เข้าไปในห้องนอน ก็ได้พบกับชายเจ้าของบ้านที่นอนอย่างหมดอาลัยตายอยากอยู่บนเตียง มีสีหน้าที่ซีดเซียว ร่างกายก็ซูบผอม มองดูแล้วนั้นก็ประดึงครึ่งคนครึ่งศพ เด็กรับใช้ก็ได้นำน้ำมาถวายหลวงตา พร้อมกับได้จัดเก้าอี้ถวายข้างๆเตียงของชายผู้นั้น หลวงตาก็ได้ยิ้มและก็ได้พูดออกไปว่า อาการหนักเลยนะ ชายคนนั้นก็ยังเงียบและก็ไม่สนใจสิ่งที่หลวงตาได้พูด จากนั้นหลวงตาก็ได้ทำการตรวจอาการพอเป็นพิธี จึงกล่าวต่อไปว่า โทรมมากเลยนะ ชายคนนั้นก็ยังคงไม่สนใจ หลวงตาก็จึงได้กล่าวต่อไปว่า ไม่เชื่อ โยมก็ลองมองที่กระจกสิ ชายคนนั้นก็ยังคงไม่สนใจ แต่ทว่าหางตาของเขาก็ได้แลไปที่กระจกแต่งตัวในห้องนอน ก็กลับเป็นว่าเขาได้มองเห็นภาพคนรักในกระจก จึงทำให้เกิดอัศจรรย์ใจขึ้น เมื่อเขาเริ่มที่จะมีความสนใจ ไม่นานภาพของคนที่เขารักในกระจกบานนั้น ก็ค่อยๆจางหายไป ก็กลับกลายเป็นภาพทิวทัศน์ชายทะเลแห่งหนึ่ง ที่ชายหาดแห่งนั้นก็มีแต่ความเงียบสงบ ไม่มีผู้คนเดินผ่านไปมา ในขณะที่ชายคนป่วยมองภาพในกระจกด้วยความสนใจ ก็จึงได้พบว่ามีศพของหญิงสาวคนหนึ่งนอนเปลือยกายอยู่ที่ชายหาดนั้น เวลาได้ผ่านไปสักครู่หนึ่ง ก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา เขาได้มองเห็นศพของหญิงคนนั้น ด้วยความรังเกียจเขาก็จึงเดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาอีกสักพักใหญ่ก็มีชายอีกคนหนึ่งได้เดินผ่านมา เขามองเห็นศพของหญิงสาวที่นอนอยู่ ก็ได้เกิดความเวทนาสงสาร ก็จึงได้ถอดเสื้อนอกออกมาคลุมร่างของหญิงคนนั้น และก็ได้เดินผ่านไป อีกพักใหญ่ๆ ก็อีกเช่นเคย ก็มีชายอีกคนได้เดินผ่านมา เขาพบกับคนนอนมีผ้าคลุมอยู่ ก็จึงได้เปิดออกดู ด้วยใจที่เกิดความสงสารเวทนาอย่างยิ่ง ก็จึงได้มีความตั้งใจที่จะขุดหลุมฝังศพของเธอให้เรียบร้อย แต่ก็ด้วยความที่ไม่มีเครื่องมือจะขุด เขาก็จึงได้ตัดสินใจใช้สองมือเปล่าของเขา ค่อยๆกอบเอาทรายขึ้นมาทีละนิด เขาได้ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆจนถึงเย็น และพอได้หลุมใหญ่พอสมควร ก็จึงได้ฝังศพของผู้หญิงคนนั้น และก็ได้เดินจากไป จากนั้นภาพในกระจกก็ได้เปลี่ยนภาพศพของหญิงคนนั้น และก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพของอดีตหญิงคนรักของเขา เมื่อเขาได้เห็นเช่นนั้นก็ตกใจไปอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นภาพในกระจกก็ปรากฏเป็นภาพของชายคนที่สอง แล้วก็ค่อยๆจางหายไป เหลือแต่เงาของตนเองในกระจก ขณะนั้นหลวงตาก็ได้พูดว่า ทีนี้โยมเข้าใจแล้วหรือยัง ศพนั้นก็คือคู่รักของโยม ชายคนที่ช่วยฝังศพของเธอได้ผูกวาสนากับเธอหนึ่งชาติ ชาตินี้เธอก็เลยได้แต่งงานกับเขา ส่วนตัวของโยมเองนั้นก็ได้ช่วยเพียงแค่คลุมศพของเธอ โยมก็จึงได้ผูกวาสนากับเธอเพียงแค่3 ปี ตอนนี้พอได้ครบ3 ปีแล้ว วาสนาได้สิ้นแล้ว ก็จะต้องจากกันไป และเมื่อชายคนนั้นได้ฟังหลวงตาพูดจบลง เขาก็ได้กระอักเลือดออกมาทำให้เด็กรับใช้ก็เกิดตกใจจนหน้าถอดสี หลวงตาก็จึงได้ยิ้มแล้วก็พูดขึ้นว่า โยมรอดแล้ว เมื่อกี้นี้โยมได้กระอักเอาเลือดเสียออกมาแล้ว ต่อมาไม่นานนัก ชายคนนั้นก็ได้ออกบวช และได้ติดตามศึกษาธรรมะกับหลวงตารูปนั้นไปในที่สุดครับ ท่านผู้ฟังครับ ในคำสอนของพระพุทธศาสนานี้ การที่คนเราได้มาพบเจอกัน ได้มารักกันนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของพ่อแม่ พี่น้อง ญาติ เพื่อน มิตรสหาย หรืออื่นๆ สิ่งเหล่านี้ที่เราได้พบเจอในชีวิตก็ไม่ใช่ของเลื่อนลอยครับ ก็เมื่อมีวาสนาไม่จำเป็นจะต้องเรียกร้องใดๆ ถึงเวลาก็จะต้องได้เจอกันในทุกคน แต่หากว่าสิ้นวาสนาแล้วก็คงจะต้องจากกันไป ไม่ว่าจะรั้งยังไงก็คงจะไม่อยู่ครับ และในตอนที่เรายังได้มีโอกาสอยู่ด้วยกัน ก็ขอให้เราลองถามกับตนเองดูว่า ในตอนนี้เราได้ทำดีกับคนรอบข้างของเราแล้วหรือยัง ก็เพราะว่าถ้ามันถึงเวลาที่จะต้องจากกันไปจริงๆแล้ว ไม่ว่าเราจะมีเงินหรืออำนาจล้นฟ้า ก็ไม่สามารถที่จะเรียกมันกลับมาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง คนที่รักเราหรือคนที่เรารัก ในตอนที่ยังเห็นเห็นกันอยู่นี้ ก็ขอให้ได้ทำดีต่อกันเอาไว้เถิดครับ ก็เพราะไม่มีใครจะรู้ว่าเราจะต้องจากกันตอนไหน ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ยิ่งใส่ใจ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งปล่อยไป ใจยิ่งสุข ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า ยิ่งเราไปใส่ใจ ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเหนื่อยใจมากเท่านั้น และยิ่งเราได้ปล่อย เรายิ่งไม่ใส่ใจในเรื่องนั้นๆมากเท่าใด ใจของเราก็จะยิ่งเป็นสุขมากเท่านั้นครับ ทุกวันนี้นั้น ยิ่งมีคนที่ทำอะไรให้เราไม่พอใจเท่าไหร่ ก็ขอให้เรายิ่งต้องปล่อยผ่านมันไปให้ได้ ก็เพื่อที่ตัวของเราเองจะได้ไม่ต้องมาเป็นทุกข์ใจ เมื่อเราสามารถปล่อยมันไปได้ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทุกข์ใจกับทุกเรื่อง หรือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาเหนื่อยกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง และก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งครับ ที่ว่าคนเรานั้น ถ้าได้ไปยึดติดกับอะไรที่ทำให้ใจของเราเป็นทุกข์ ชีวิตของเรานี้ก็จะมีแต่เรื่องที่เป็นความทุกข์และก็ความเสียใจ และสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำจริงๆนั้น นั่นก็คือการปล่อยวาง เราก็ควรที่จะต้องรู้จักกับการปล่อยวางบ้าง ไม่ใช่มัวแต่ยึดติดกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตของเราไปเสียหมด ก็เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเราก็จะต้องปล่อยผ่านมันไปให้ได้ เรื่องที่จะเก็บเอามาคิดให้ได้ทั้งหมดทุกเรื่องนั้น มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และก็คงจะไม่ไหวหรอกครับ ฉะนั้นอะไรที่เราทำแล้วเราไม่มีความสุข อะไรที่เราได้ทำแล้วก็มีแต่ความทุกข์ เราก็จะต้องปล่อยมันไปให้ได้ครับ อย่าได้ไปคิดถึงมัน แล้วเราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น คนหลายต่อหลายคนนั้นที่มัวแต่ไปยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เราเสียใจ หรือการไปจมอยู่กับเรื่องที่ทำให้เขาเป็นทุกข์ ก็จึงทำให้ชีวิตของพวกเขาก็จึงมีแต่ความทุกข์ หาความสุขแทบจะไม่เจอ ก็ขอให้ลองปล่อยเรื่องแย่ๆในชีวิตของเราไปบ้าง บางทีมันก็อาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ ที่สุดแล้วไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ มันก็อยู่ที่เราเลือกเองทั้งนั้น ไม่มีใครที่จะมากำหนดให้เราได้หรอกนะครับ และในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคม มันก็มักจะมีคนที่ทำให้เราโกรธ ให้เราเกลียด หรือเกิดความเศร้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอิจฉา หรือเรื่องที่จะต้องกัดฟันทน จริงๆแล้วนั้น ถ้าเราลองมองในมุมกลับกัน เขาเหล่านี้ก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไรมากมายหรอกครับ แต่ที่ตัวเรานั้นทุกข์มาก ทุกข์อย่างหนักหนาสาหัส มันก็เป็นเพราะว่าเราใส่ใจเขามากจนเกินไป ก็จึงได้เห็นทุกๆอากัปกิริยาของเขา ก็ลองดูคนที่เราไม่ใส่ใจดูสิครับ ในเวลาที่เขาทำอะไร เราก็แทบจะไม่สังเกต หรือไม่ได้ใส่ใจเลย จริงไหมล่ะครับ และหากว่าเรานั้นอยากที่จะสบายใจในการใช้ชีวิตให้มันสงบสุขมากขึ้น เราก็จะต้องเรียนรู้ที่จะไม่ใส่ใจคนอื่นมากจนเกินไปครับ และการที่เราไม่ใส่ใจคนคนนั้น เขาก็ไม่สามารถจะทำอะไรกับความคิดของเราได้ และเมื่อเราไม่ใส่ใจแล้วได้ปล่อยวางแล้ว เรื่องกวนใจในเรื่องนั้น ก็จะไม่สามารถทำให้เรามีอารมณ์ที่ขุ่นมัวได้ครับ ก็ขอให้ลองฝึกไม่ใส่ใจกับเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ หรือเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง เรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์กับกายและใจของเรา ก็ขอให้ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำได้ เรื่องที่มันไม่สบายใจ มันก็จะสลายและหายไปทันทีครับ ความแข็งแรงของมือก็วัดกันที่ความสามารถในการยึดจับ ความเข้มแข็งของใจก็วัดกันที่ความสามารถในการปล่อยวางครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ ณ ที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ